ตัวนี้จะทำให้ผิวเราแบบเรียบลื่นนวลเนียนเหมือนผ้าซาตินนะคะ คือ DE LEAF THANAKA Satin Smooth นะคะ เป็นแป้งกระปุกแต่เป็นแป้งโปร่งใสละเอียดบางเบา smooth มากๆนะคะ แล้วก็ไม่วอกไม่ลอยด้วยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มอส มอสเตอร์นะคะ วันนี้กลับมากับการแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นลุคแบบว่าสวย glam แพงมากๆ แต่ว่าเครื่องสำอางเนี่ยก็คือราคาน่ารักนะคะ คัดมาแล้วให้เพื่อนๆชมกันนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นลุคที่เราเนี่ยสวยไม่ค้านสายตาใคร แล้วก็คือผิวสวยยาวนานตลอดทั้งวันนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้มอสเตอร์ต้องไปทำหลายอย่างมาก
อีเวนต์อีเวนต์ประชุมออนไลน์นะคะ แล้วก็ไปกินข้าวตอนเย็นกับเพื่อนๆด้วย
รู้สึกว่าเฮ้ยงานผิวเรามันต้องเอาอยู่นิดนึงนะคะแล้วก็เป็นแบบลุคแบบสวย glam เข้ากับแบบสีผมสีผิวเรานั่นเองค่ะ ก็ถ้าใครสนใจตามชมกันได้เลย เริ่มกันแดดนะคะ อันนี้ก็คือดังมากๆ Banana Boat Aqua Sensitive Skin นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก Bless me มาต่อกันที่รองพื้นค่ะทุกคน รู้จักสิ่งนี้กันหรือเปล่าภูมิใจนำเสนอมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นคนพูดแต่มันเด็ดดี Kate Real Cover Liquid Semi Matte ค่ะ บางปกปิดติดทนคอนซีลเลอร์วันนี้นะคะ แอบกลับมาใช้ลูกรัก แม็ก Pro Longwear เพราะว่าไม่อยากให้มันหลุดเขยื้อนเลย เพราะว่ารอยบางรอยของมอสอะมันชัดมากๆ ผิวเนียนเหมือนเสกมา แต่เราก็อยากให้สิ่งนี้นะคะ อยู่นานๆเราก็ไม่ขยับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของมอสนะคะ ได้แก่ตัวนี้เลย ตัวนี้จะทำให้ผิวเราแบบเรียบลื่นนวลเนียนเหมือนผ้าซาตินนะคะ คือ DE LEAF THANAKA Satin Smooth นะคะ เป็นแป้งกระปุกแต่เป็นแป้งโปร่งใสนะ โปร่งสีโปร่งแสงค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหนาไหม เพราะว่าเนื้อละเอียดบางเบา smooth มากๆนะคะ แล้วก็ไม่วอกไม่ลอยด้วยนะ มาพร้อมกับ สาม คุณสมบัติการปกป้องค่ะ หนึ่ง ปกป้องความมันนะคะ คือใช้ไปแล้วก็จะช่วยควบคุมความมันทำให้ผิวเราดูแบบเรียบ smooth ดูสุขภาพดีสวยไม่เยิ้มตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ สอง ทำให้เครื่องสำอางเราติดทนยาวนานตลอดทั้งวันด้วยนะคะ แล้วก็ สาม ปกป้องรังสี ยู วี นะคะ ตัวการที่จะทำให้เกิดฝ้ากระนะคะ แล้วก็ปกป้องการเกิดสิวด้วย ซึ่งนอกจากที่จะมีการบำรุงจากธนาคารนะคะ ก็จะมีส่วนผสมธรรมชาติอื่นๆมากถึง สิบสอง ชนิดด้วยกันนะคะ ก็ทำให้แบบผิวเราเนี่ยได้รับการบำรุงเนาะ แล้วก็เนื้อจะบอกว่าทุกคนโซบางเบามาก อย่าหายใจแรงเลยเดี๋ยวมันจะปิว เนื้อเขาแบบเนียนนุ่มละเอียดสุดๆ Smooth จริงๆค่ะทุกคน อยากให้ลองเปิดใจใช้แป้งกระปุกกันนะ เพราะว่ามันแบบเซตผิวได้ดีมากๆ เนื้อแป้งนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าเนียนละเอียดมากๆ คือเขามีเทคโนโลยี microfine technology นะคะ ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ The Leaf นะคะ ทุกคนที่แบบเนื้อมันละเอียดนุ่มมากๆจริง เนี่ยคือลงไปแล้วจะไม่เห็นถึงความว่าอุ๊ยหนาขึ้นเลย แต่ว่าดูซับความมันไปแล้วค่ะทุกคนดูหน้าแก้มตอนแรกที่แบบเล่นแสงเท่าฝั่งเนี้ย เพราะว่าแบบมันก็จะมีความแบบเยิ้มเงาของแบบกันแดดเอยรองพื้นอะไรของเรานะคะ ทาแป้งไปแล้วก็จะเป็นการแบบเซตได้อย่างสวย เรียบปะ ดูผิวหน้าดูเรียบเนียนอีกครั้ง คือเขาซับความมันไปได้ก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ได้ดูแห้งผากไม่ได้หนาอะไรเลย แป้งฝุ่นธนาคาร The Leaf Satin Smooth นะคะ แน่นอนมีส่วนผสมของธนาคารอยู่แล้วที่จะช่วยบำรุงผิวนะ แต่ก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆจากธรรมชาติรวม สิบสอง ชนิดนะคะ ที่จะช่วยแบบบำรุงผิวเราให้แบบปังขึ้นระหว่างวันนะคะแล้วมอสแอบอ่านเนอะทุกคนมีส่วนผสมหลายอันเลยที่ช่วยแบบลดการอักเสบใครมีปัญหากังวลเรื่องสิวแบบมอสนะคะ หรือว่าความแบบใส่แมสแล้วแบบมันถูหน้าอยู่ในช่วงนี้มอสว่าก็เป็น option ที่ดีมากๆเลยนะคะ เนื้อเบาจริงนะคะ เพราะว่า microfine technology ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ The Leaf นะคะ แล้วก็ยังมีความแบบ เออราคาเบายิ่งกว่า หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะกระปุกละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน จะไปไหนที่อากาศที่ร้อนๆนะคะ มันก็จะหยิบมาใช้ไม่ใช่แค่กับหน้าใช้กับตัวด้วยก็ได้ ดูด้วยตามันก็จะดูแบบอู้ผิวดู smooth ขึ้นจริงๆค่ะทุกคน ตาให้ดูผิว เออ บอกแล้วว่าธรรมชาติเด้อ คิ้วนะคะใช้ตัวนี้อยู่ ทู พี Original Oh My Brow มอสใช้เบอร์ศูนย์หนึ่ง Ash Brown ค่ะ เป็นดินสอที่หัวเล็กมากๆนะคะ อีกฝั่งหนึ่งมี spoolie ค่ะ แล้วก็เออเขาทำมาแท่งน่ารักกว่าปกติชอบ
La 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 la.
งานตาวันนี้ดิฉันจะใช้สิ่งนี้นะคะจาก โอ ดี บี โอ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นโทนแบบ bronzy ที่อยากได้ในวันนี้เลยจะเริ่มที่ palette เบอร์หนึ่งก่อน กับเซตแปรง She Ice Party นะคะอ่ะอันนี้จะเป็นแบบ to go เนาะหลายๆ อันก็จะเป็นแบบ double headed อย่างนี้นะคะสองหัวในหนึ่งเดียวค่ะ แต่มันแอบเล็กไปนิดนึงจะใช้อันนี้นะคะมิลินดาก่อน สีนี้ก็จะมีความแบบส้มที่ติดเหลืองอยู่นะคะ มันก็จะทำให้หน้าดูแบบ เออ อะไรนะ แต่เดี๋ยวเราจะแบบลงพวกทองทองอะไรอย่างเงี้ยทับ
Who's back, bitch? You ain't even sorry. All you do is
แล้วก็ใช้แปรงที่เล็กลงนะคะ กับ palette เบอร์สี่ matte ก่อนในการ งัดกระบอกตา
Don't even have a plan.
อันนี้มอจะคัดเป็นตากลมนิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบบ้องแบวขึ้น แล้วก็แปรงเล็กข้างล่างเราก็จะใช้พลิกใช้กับตาล่างได้สะดวก สิ่งนี้ค่ะ ใช้ motion ในการแบบปาดนะ กับแบบพวก glitter อย่างเงี้ย มันจะ show up ได้ดีกว่าการกดค่ะ palette หนึ่งนะคะ กับแปรงหัวเล็ก ในการเพิ่มรายละเอียดนิดนึง ลงด้วยแปรงเล็กแล้วก็พลิกด้านกลับมาใช้แปรงใหญ่ มันก็ปังตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใช้แปรงแรกอันนึงนะคะ มาเก็บความแบบความขอบ มันก็จะสะอาดนวลเนียนขึ้น เสร็จแล้วอายไลเนอร์จะใช้สีน้ำตาลตัวนี้นะคะ จาก Mille Max Brow Gel Liner Waterproof ด้วยมอสก็จะลงแบบข้างในด้วย มันก็จะได้ตาแบบคมๆหวานๆขึ้นอะ เนื้อมันนุ่มนะ เขียนแบบข้างในข้างในอย่างเงี้ย เออมอสก็ยังสู้ตายอยู่แล้วแบบสีมันไม่ดุเกินด้วยค่ะ เสร็จแล้วมอสจะใช้แปรงหัวตัดนะคะ กับอายไลเนอร์อันเดิม เพื่อความแบบสีมันจะได้เข้ากันมากยิ่งขึ้นนะ เอามาปาด pick up อายไลเนอร์เราอย่างนี้ ขั้นตอนที่จำเป็นเลยนะคะ เพื่อจะได้เส้นที่สวย เราอาจจะต้องมีการดึงหางตาให้มันตึงนิดนึงอะไม่งั้นเส้นมันอาจจะ skip ได้ แปรงนุ่มค่ะ มันถึงทำได้อย่างเงี้ย พอได้เส้นด้วยแปรงมาแล้วนะคะ เพิ่มแบบถ้าใครอยากให้มันคมขึ้นอีกนะสะกิดสะกิดแค่ตรงแบบชิดโคน เพื่อให้มันเป็นเข้มแล้วแบบไล่อ่อนค่ะ ไล่ดั้งนิดนึงนะคะ อันนี้จากเพอริเพอร่าเบอร์ศูนย์หนึ่งจะมีความเป็นธรรมชาติเพราะว่าจะมีความอมเทาอยู่ค่อนข้างเยอะ ถ้าใครผิวเข้มๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ตอบโจทย์ Blush on จะใช้ตัวนี้นะคะจาก Benefit สี Sunny อุ๊ย เจอสิ่งนี้ค่ะจากเดียน่าเล่นมาก หมอจะใช้สี Peach Milk ในการสร้าง dolly นะ จริงๆแล้วเวลาเขียนดินสอ dolly eye อะเพื่อนๆควรจะเขียนตอนแบบยังไม่ลงอายแชโดว์หรือลงแป้งอะไรอย่างเงี้ย สีแก้มอีกสีนะคะ อันนี้คือ Laura Mercier นะคะ แต่ไม่ใช่สีอมส้มที่มอใช้อยู่ ปกติจะเป็นสี Bellini เนาะ ซึ่งก็จะเทียบเคียงกับ Sunny แบบได้เลย ถ้าสมมติว่าใครอยากได้packaging น่ารักกว่าก็เชิญในทาง Sunny นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นสีแบบ ginger ชีวิตจริงมันจะแบบน้ำตาลกว่านี้นะ ตบลงไปให้ลุคมันดูแบบ grounded ดู glam ขึ้น ตอนแรกมันจะสดใส ลิปสติกค่ะทุกคนตื่นเต้นอยากใช้ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะคะ เพราะยังไม่เคยลองใช้สีนี้ รุ่นเนี้ยสีอื่นมอเคยรีวิวเต็มๆไปแล้วคือเนื้อดีมากนะคะ อันนี้มอทาไปแบบกบขอบปากมอได้ดีมากนะคะ เป็นนูดอมส้มมาส้มแบบชานมนิดๆด้วย ถ้าใครอยาก pick up product เยอะๆ ก็สามารถแบบตักได้เลยค่ะ เนื้อเขาแบบค่อนข้างมีความบางบางบำรุงบำรุงเลยอะแต่ว่ามันไม่อยากทำลาย palette อะเข้าใจไหม ในตอนที่เราอยากแซบเราก็ทาสีแบบเข้มเยอะหน่อย แล้วก็ตอนไหนอยากสุภาพก็ทาแต่แบบสีนูดก็ได้ หรือแบบผสมก็คือได้เลยอะ
Burn incense.
ก็มาสคาร่าวันนี้ก็จะใช้อันนี้แหละ โอ ดี บี โอ ที่เราใช้ปัดคิ้วนะคะ แล้วก็เฮ้ย โอ ดี บี โอ หรือเคสเอยไม่ได้สปอนนะจ๊ะ แต่ว่าเออเป็นช่วงที่วนๆใช้ของเขาบ่อยอยู่พอดี
Will get you first that day, cry trauma away.
อุ๊ยสวย แล้วเดี๋ยวจะไปใส่คอนแทคนะคะ คู่นี้จึงดิฉันสั่งมาจากแบบอารมณ์ว่า Shopee อ่ะคุณ ปลายปีแต่แบบสวยมาก ขั้นตอนสุดท้ายขอมาทับด้วยแบบลิปเงาเงาฉ่ำๆนิดนึงอันนี้ออกมาจากแบบกระเป๋าเครื่องสำอางของมอสเลย Hourglass Trace ไม่มีนะ อันนี้มันดีมากเลยอ่ะ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอะไร ก็เข้าใจกันทุกอย่าง
La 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 la. To your soul. Yeah. Tonight I'm gonna feel like.
ค่ะก็เป็นเสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ของเราผิวสวยๆ ตาคมหน้าเป๊ะแบบนี้นะคะ ให้กี่คะแนนคะทุกคน เดี๋ยววันนี้มอสต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เพราะอีเวนต์รอกันแบบว่าเพียบเลยทีเดียวนะคะ ชอบมากลุคนี้ถ้าเพื่อนๆชอบเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มอสด้วยนะคะ อยากดูลุคไหนจากมอสคอมเมนต์ไว้ได้เลยด้านล่างนะคะ แล้วมอสมาทำให้ดูค่ะ ไปกันแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ